จริงๆนะมีวิธีที่โหดขึ้นไปกว่านั้นอีก
คือ
ใช้ถุงปุ๋ยไนโตรเจนใช่ไหมปุ๋ยปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แบ่งเท่ากับถุงกับข้าวถุงแกงอะนะ
อืม เออ
อ่าฮะ
ใส่น้ำมันเบนซินชุ่มพอดีเออสายสิญจน์น่ะ
โอ้สายสิญจน์ <laughs> มัดสายสิญจน์กันนะ
อ่าอ่า
เออนั่นแหละ
ครับอืม
อ่า
ชุบชุบน้ำมันใช่ไหมแล้วเอาขี้เลื่อยเหล็กลงกลึงอ่ะที่มันเป็นสะเก็ด
อืม เออ
อ่าฮะ
และเอาลูกลูกเหล็กแบริ่งใส่ผสมเข้าไป
โอ้โหโหดสัตว์อืม
โอ้โห
นั่นแหละและหากระป๋องนมแต่ว่าเปิดฝา
มันยังไม่ถึงเวลาใช้ใจเย็นๆหน่อยเออสอนไว้
เออสอนไว้ก่อนก็ได้
บอกไว้
ก่อน
เอ
ก่อน
พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ
บอกไว้ก่อน
อ
อย่าไปเอาไปทำเที่ยวทำพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ
เป็นนิยาย Fairy Tales นะจ๊ะเมื่อกี้ก็ฟังไทย
เออ <laughs>
ไทยประดิษฐ์
ประดิษฐ์แหม
อืม
บอกที่ตรงนั้นนะผมจะบอกให้อย่าง
อืม
วิธีจะทำลายเขาอะนะใช้น้ำมนต์ธรณีสาร
เออ อืม
นะและใช้คืนเดือนดับใช้ฤกษ์อุบากองที่เป็นฤกษ์เลิกเลิก
อืม
สี่ศูนย์
เลิกตอนดึกนะแต่ว่าถ้าดูฤกษ์อุบากองเป็นข้างขึ้นข้างแรมได้ก็ยิ่งดี
อืม อืม
นะเป็นคืนเดือนดับได้ก็จะยิ่งดีแล้วใช้น้ำน้ำมนต์ธรณีสารเข้าไปแล้วสาดทำลายตรงนั้นน่ะให้มันหมดอาถรรพ์
อืม
เพราะถ้ากระดูกเขายังอยู่เนี่ยคือคนไทยเราใช้การเผาใช่ไหม
ครับ
พลังชีวิตมันจะเป็นพลังเย็นไปละมันไม่เป็นพลังเนื้อตัวที่ยังมีธาตุดินแม้ว่าศพนั้นน่ะมันจะมีการสลายลงไป
อ่าฮะ ครับ
เป็นกระดูกแต่มันเป็นกระดูกที่ครบทั้งโครงเพราะนั้นพลังฮวงจุ้ยของคนจีนมันถึงมีอิทธิพลมากได้ข่าวไหมล่ะฮวงจุ้ยของเป่าเจิ้งอ่ะคือเปาบุญจิ้นนั่นแหละเปาชิงเทียนอ่ะลูกหลานก็บอกเนี่ยคือบรรพบุรุษของเขาตอนหลังคณะคอมมิวนิสต์จีนไอ้พวกที่เป็นเผด็จการทุนนิยมเนี่ยจะไปทำลายฮวงซุยเขาเขาขโมยเอากระดูกบรรพบุรุษเขาแอบไปซ่อนที่อื่นเลย
อื ม ครับ อ่า
เพื่อไม่ให้ทำลายกระดูกบรรพบุรุษของเขาที่อยู่ในฮวงซุยเพราะกระดูกเขาครบพอกระดูกเขาครบปุ๊บพลังมันเยอะมันหล่อเลี้ยงพลังรุ่นลูกหลานสืบเป็นทอดๆก็คือการเลี้ยงผีนี่แหละเหมือนเลี้ยงผีของคนไทยเรานี่แหละ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเรามีคนแอบเข้าไปทำลายกระดูกเขาอะนะแล้วเผาทำลายทิ้งอีกทีหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้นะใช้น้ำมนต์ธรณีสารนั่นนะทำลายธาตุความสั่นสะเทือนของลูกหลานเขาก็จะยิ่งหนักขึ้น
ครับ อืม
อย่างที่ผมบอกอะมีคนก็พิมพ์ลงไปในซีบอกเราบอกว่าแม้ถ้ามึงจะเป็นสุครีพหักฉัตรทำไมมึงไม่ไปหักฉัตรเองเลยเอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงไม่ออกสติปัญญานั่งคิดด้วยไอ้ควยใช่ป่ะ สามสี่วันก่อนนั่นนะผมนั่งอ่านอยู่เปิดไล่ดูเหมือนกันมีคนก็พิมพ์พิมพ์อยู่เหมือนกัน
อ่า
ถ้าแน่จริงมึงทำเองเลยเอาง่ายๆไม่ต้องทำเองหรอกแค่มึงมีหัวคิดด้วยปัญญาของมึงในทางไสยศาสตร์ฝ่ายดำเนี่ยมึงผ่านจุดนั้นแบบพวกกูมาบ้างปะล่ะ
อ่า
ถ้าคิดแต่เรื่องทางสายดำน่ะเมื่อมึงคิดไม่ได้ไม่มีเหี้ยอะไรมามาพิมพ์ ไอ โอ มาพิมพ์เหี้ยหาอะไรเนี่ยมึงเลิกทำเหอะมึงกลับบ้านไปนอนยึดกับเมีย
ไอโอมันทำได้แค่นั้นแหละ
เออบางคนพิมพ์บอกว่ามานั่งด่ากันเอง ที่ด่ากันเองเนี่ยด่าเพื่อให้พวกมึงได้ตื่นรู้ มึงอาจจะเป็น ไอ โอ ก็ได้
อ่า
บอกพรรคทรงพรรคส้มเอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้พรรคส้มมึงน่ะ ทำไมมึงก็รู้อยู่ว่าตอนเนี้ยเกิดปัญหาแบบเนี้ยมึงยังจะไปเสริมระบบอำนาจให้มันอีก
อ่า
มึงต้องบอยคอตการเลือกตั้งเนี่ย ตอนนี้ไทยประดิษฐ์กลับมาละ
อ่า
นะ มึงมึงต้องเริ่มคิดละ เขาไปเก็บข้อมูลไปเก็บอะไรแถมยังเอามาเผื่อไทยประดับด้วย
เขามีบิ๊กโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ต้องติดตาม
เออ ใช่ไหม ก็ยังเอามาเผื่อไทยประดับด้วย ว่าเออตรงนี้ตรงนี้เผื่อจะได้แนะเรื่องมูเตลูกันให้หนัก
อืม
ๆ ก็แนะก็บอก
โหแล้วเจอสองแรงนะไทยประดิษฐ์ไทยประดับ
ยิ่งทหารเมื่อวานเนี้ย
อื
ประสานแรงกันนี่โอ้ยโอ้แม่งตายห่า
ม ทั้งยุทธศาสตร์ทั้งไสยศาสตร์
รู้ไหม
โอ้โห
ชิบหายแน่มึง
อืม นี่เพื่อนผมเองเขาเรียกผม ว่าอะไรรู้ไหมฮะ ฉายา เอ่อ ไอ้จุดๆๆอึ้งเอี๊ยะซือ ไอ้พ่ออึ้งยงมาแล้วเว้ย
อ๋อ เออ
เรียกผมว่าพ่ออึ้งยงมาแล้ว ไอ้ไอ้เหี้ยอึ้งเอี๊ยะซือมาแล้วเว้ย เพราะอะไรหนึ่งนิสัยผมไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
ไปดูตัวละครอึ้งเอี๊ยะซือเนี่ยแหละนิสัยไทยประดับล่ะ
อืม
นะ
อืม
ทีนี้มึงนั่งดูหนังดูละครที่เขาเอามาถ่ายตามโทรทัศน์เนี่ย มึงเคยคิดไหมว่าสื่อสารมวลชนเขาอาจจะมีการสู้อะไรบางอย่างมานานหลายสิบปีแล้วก็ได้ ใช้สื่อภาพยนตร์หนังจีน ละครชุดหนังจีนกำลังภายใน
ฮะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องกระแสเจ้าทั้งนั้น
อ่า
กระแสคนมีอำนาจทั้งนั้น ใช่ไหม แต่พวกมึงไม่ได้คิด มึงดูเอามัน มึงดูเอาสนุก
อืม
เหมือนอย่างกระบี่เย้ยยุทธจักรอะ เล่งหูชงอะ
อืม
โจเหวินฟ้าเล่นหนังกำลังภายในแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยนะ
อ่า
ลองกลับไปหาดู นะ เออ เนี่ยเขาสอนอะไรอยู่ สอนเรื่องการเมืองตอนนี้ไง บรรดาคนอ้างคุณธรรมสูง
อ่า
วิทย วิทย วิชาการสูง ก็เหมือนกับกระบี่ฝ่ายคุณธรรม บอกไอ้เหี้ยนี่อธรรม ไอ้เหี้ยนี่อธรรม เหมือนคอมมิวนิสต์เราอะ
อ่าฮะ
บอกครูครองจันดาวงศ์เป็นอธรรม ต้องทำลายพรรคมาร เห็นไหม ก็จับไปยิงเป้า นี่ไงการเมือง เขาแฝงไว้ในหนังหมดแหละ
อ่า
เข้าใจหรือยัง
ครับ
ทีนี้พวกคุณน่ะ คุณดูสื่อให้ดีๆ การสู้ในการล้มระบบเจ้าอ่ะ สื่อสารมวลชนเขาก็ทำอยู่ แต่เขาเปิดได้ไม่หมด แต่มีแต่ไอ้เหี้ยแกรมมี่นี่แหละ เย็ดแม่ไอ้สัตว์นรก กูกลายเป็นคนต้องด่าเย็ดแม่แล้วเหรอในทุกวันนี้ เออ แม่งเย็ดคก เย็ดแม่ เย็ดเข้ ลูกเย็ดเหี้ย เย็ดหาอะไร เย็ดเก่งจริงๆคนไทยเนี่ย มันถึงมีเจ้าเย็ดตะพึดตะพือ โอ้โห แม่งล่องแคมกีบหีมีตรงไหนรู้หมด โอ้โหก็กูบอกแล้วให้มึงอะไปเรียนหนังสือทางด้านอะ
เมียร้อยเก้าสิบสองคนโอ้โห
ทางด้านแพทยศาสตร์สูตินารีแพทย์ ป่านนี้มึงดีมึงรวยไปแล้ว
อืม
มา รีแพร์หีไปยังไงผัวเย็ดไม่มันมาเดี๋ยวกูทำให้หีกระชับ ขมิบด้วย เออ นี่มึงต้องคิดแบบนี้
อืม
ใช่ไหม
อืม
บางคนบอกด่าไทยประดับบอกว่าโอ้โหพูดลามกไอ้เหี้ยมันไม่ได้ลามกหรอกมึงดูข้างบนดิเหมือนเพลงที่เขาเปิดน่ะทำปูยี่ปูยำสับปะดนน่ะ
เออ
เออเนี่ย เออเนี่ยที่เอายายให้ตะผุยยายสาบุญมาตาสีนี่มึงเอาไปคิดบ้างสิ
อ่า
เออ
เออเนี่ยเพลง
ชาวนาเฮียน
ชาวนาเฮียน
เนี้ยฟังมาแต่เออใช่ป่ะเนี่ยเราก็ฟังกันมานานเนี่ย
เออ
ก็ได้คิดว่าไอ้เรื่องสัปปดนไอ้สัปปดนเราแม่งไม่ใช่ไอ้เรื่องบ้าๆบอๆข้างบนเหมือนที่ไทยประดิษฐ์ก็เอามาพูดนะเห็นไหม แม่งยึดกันมาสืบสายกันมาตั้งเท่าไหร่นั่นน่ะ เออ
อืม
เป็นไงใช้คำไทยแท้ๆเลยไม่ต้องไปยื่นคำภาษาต่างประเทศโยนงโยนีลึงคะศาสตร์
อืมอืม
ควยหีศาสตร์นี่แหละจบง่ายดี
ไทยแท้ๆนะ
ง่ายไหมไทยแท้ๆเลยไอ้เหี้ยแม่งอุบาทจะตายห่ามายึดกันเองแค่นั้นมันก็วิปฏิสารแล้วบ้าแล้ว
อืม
ใช่ไหม เนี่ย แล้วเรามีเนี่ยกู้มาอีกเท่าไหร่ ใช้เงินทองมาอีกเท่าไหร่เมื่อกี้นั่งฟังอยู่เนี่ยใจหัก
อีกหมื่นแปดพันล้านขอกู้จากญี่ปุ่นอืม้
โอ
เนี่ย
เขายังไม่ให้เลย
กองทุนนี่มิยาซาวะแพนน่ะจบไปแล้วกี่ปีกว่าจะจบได้เงินทุนมิยาซาวะแพนน่ะใช้เวลาเกือบสิบกว่าปี
อืม
อืม
แล้วยังมีกองทุนใจกล้าที่เขาเข้ามาแฝงทำงานกับหน่วยงานราชการไทยหรือเอกชนไทยอ่ะ
อ๋อ
มึงต้องยอมตัวให้หน่วยงานใจกล้าเข้ามาเพื่อมาดึงผลประโยชน์กลับไปบ้านเขาหมดว่ามึงไปกู้เงินไอ้ยุ่นมาซะไม่รู้เท่าไหร่
อ๋อ
เนี่ยไทยประดิษฐ์น่ะน่าจะน่าเอ่อน่าจะรู้เรื่องนี้มากกว่าผมอีกแต่ผมก็เคยทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการเนี่ย
อืม อืมอืม
มีกองทุนใจกล้าใจกล้าญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย เนี่ย
อืม
ญี่ปุ่นมาแทรกแซงหมดเลย ตัวมึงไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะ ถามว่าคนในในประเทศไทยทุกวันนี้รักชาติตัวเองไหม ผมพูดเอาแบบแรงๆชนิดที่ว่าเจ็บก็ต้องเจ็บนะ
ครับ
ถ้ามึงหัวฟาดพื้นแล้วมึงไม่ยอมผ่าตัดเอาก้อนเลือดออกมึงเป็นอัมพาตหรือมึงตาย
เออ
อืม
พูดแบบแรงๆนะ
อ่า
คนไทยทุกวันเนี่ยแม้แต่ไทยประดับเองก็มีเชื้อจีน
อืม
อ่า
แต่พวกมึงเนี่ยกระแสอิทธิพลความนิยมในประเทศอ่ะ มึงคิดว่ากูมาอยู่เมืองฮวงนังนะเมืองไทยนะ นะไทยนังเนี่ยนะไทยกัวที่มึงเรียกกันเนี่ย
ครับ
อืม
เหมือนอยู่ว่าอ่ะกูหน้าตาตีๆแต่กูใช้อย่างนี้แหละนะแล้วก็มาหาความรวยบนแผ่นดินนี้อยู่กันเป็นสายๆพอไม่พอใจเดี๋ยวมึงจะย้ายประเทศความคิดอ่านที่มันจะเป็นรัฐนิยมชาตินิยมในประเทศเนี้ยแม่งไม่มีความสามัญสำนึก พวกมึงเนี่ยอาศัยที่เนี่ยอยู่ ถ้าแน่จริงมึงกลับไปอยู่ประเทศจีนเนี่ยเขายังมองมึงเป็นคนจีนอยู่หรือเปล่า
อืม
ไม่ละ
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่สำนึกตัวมึงอีก กูเองกูไหว้ตรุษจีนกูยังไหว้แบบสาดเสียเทเสียซิไม่ได้เดี๋ยวซ้ำกูจะบอกให้พวกมึงรู้ไว้ด้วย
อืม
เออ ประเทศที่แม่งไม่ก้าวหน้าเพราะมันมีคนที่คิดแบบเนี้ยแฝงเต็มไปหมด พูดเจ็บไปเปล่าวะ แต่ก็ต้องพูด
อืม
แต่ก็ต้องพูด
มันไม่ใช่มานั่ง แต่มันไม่ใช่มานั่งคิดเรื่องชาตินิยมแบบฮิตเลอร์ nationalism แล้วก็เอาพวกมึงไปฆ่าลมแก๊สในเอาชวิทซ์ไม่ใช่นะ มึงต้องคิดว่าหนึ่ง มึงเกิดที่นี่ เป็นคนที่นี่ ต่อให้มึงจะมีเชื้อสายเผ่าพันธุ์เหี้ยอะไรไม่รู้ แต่มึงคือชาว ชาวไทยในปัจจุบันนี้ มึงต้องคิดวิธีว่าทำยังไงให้ประเทศที่มึงอยู่ตอนนี้เป็นสุข ข้าวน้ำที่นี่เขาเลี้ยงมึง โอกาสที่นี่เขาเลี้ยงมึง มึงอย่าเป็นคนอกตัญญู เห็นมึงชูจังเลยว่าคน คน คนตรงง้วนเป็นคนกตัญญูรู้คุณมึงอย่าให้เสียชื่อคนตรงง้วนดิ
เขาก็เลยกตัญญูพระเจ้าแผ่นดิน
ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย มึงอะอย่าเป็นคนจังไร กินบ้านกินเมืองเขา อย่าให้เขาด่าได้ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเช้าเจ้ง
อืม อืม
ยิ่งกว่าเช้าลกนะ ต้องด่าคำนี้เหรอ
เขาก็เนี่ยมาอาศัยพระบรมโพธิสมภารต้องกตัญญูกับ สถาบัน ก็ว่าไปนู่นน่ะ
มึงดูอเมริกาสิ คนจีนอยู่ไชน่าทาวน์ตรงนั้นน่ะ แต่ทำไมไม่มีความคิด อ่ะ จีนก็จริง แต่มึงอยู่ตรงนั้นเป็น citizen อเมริกัน มึงอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นคนที่นั่น มึงเกิดที่นั่น มึงตายที่นั่น ต่อให้มึงย้ายแผ่นดินไปเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย มึงต้องสำนึกรู้พระคุณ แต่ถ้าเจ้ามันเหี้ยมันก็คือคนขายชาติ ง่ายไหม ผู้นำประเทศมันเหี้ยมันขายชาติ มึงกลับไปดูบรรพบุรุษโคตรเหง้ามึงของกูด้วย ที่ตรงง้วนน่ะ ประเทศจีนเนี่ย ประเทศพังเพราะใคร ชาวบ้านเหรอ พังเพราะใคร
กษัตริย์คุณใจอ่า
ขุนนางกับฮ่องเต้ นางสนม ไอ้เหี้ยกุ้ยเฟยนางหญิงพลิกแผ่นดินจีน แค่ลิ้นจี่ลูกเดียว ไอ้เหี้ยเอากองทัพมาวิ่งส่งลิ้นจี่ลูกเดียวมาให้แดกถึงในวังอ่ะ
อืม
ราชวงศ์ถังถึงล่มอ่ะ มึงปัญญาอ่อนเปล่า
อืม
หรือจะเอาแบบซูสีไทเฮาดี อยากแดกแตงโมพันตอร์ปิโดลูกนึง ไอ้เหี้ยต้องวิ่งจากมณฑลกวางตุ้งภาคใต้ส่งขึ้นไปถึงปักกิ่งให้ทันภายในหนึ่งวัน
อืม
อย่าให้เสียรสชาติเหมือนเด็ดปลิดมาจากต้น
โอ้โห
มึงต้องการความชิบหายล้างผลาญแบบเนี้ยจังไรแบบนี้เหรอ กูถามจริงๆอ่ะไอ้พวกเหี้ย มึงเป็นเจ๊กมาอยู่แผ่นดินเนี้ย มึงสำนึกบ้าง นี่กูไม่เคยอยากจะด่ามึงด้วยคำว่าเจ๊กเลยนะ เพราะกูด่ามึงกูก็เจ็บเข้าตัวกู
ด่าตัวเอง
เต็มเต็มผมเลย
เออเท่ากับกูด่าตัว
เต็มเต็ม
เนี่ยทั้งปู่ทั้งตา
เอง
อืมสะเทือนหมดเนี่ยผมก็สะเทือนไปด้วยเนี่ย
<laughs> แซ่โคแซ่เจ
เออ
อืม
งมาหมดเลยปู่ตาผมเนี่ย
เออ ใช่ไหม
อืม
เอาง่ายๆ เหมือนพี่สุนัยจุลพงศธรเคยด่าตอนอยู่ในรัฐสภาตอนเป็นสสได้อะ ไอ้หน้าลาวๆจีนๆนี่แหละ คำพูดนี่มึงเคยจำใส่หัวใจมึงไหม
อืม
จปรจีนปนลาวแม่งจริง
อืม
เหมือนพี่สุจิตวงศ์เทศพูดนะ พ่อเขา พ่อเขาเจ๊กแม่เขาลาว
อืม
อืม
คนปาจีนดงโจรศรีมหาโพธิ์
อืม
เห็นไหมล่ะ ตำรวจไปอยู่ภาคตะวันออก มหาโพธิ์เนี่ย ศรีมหาโพธิ์แม่งโดนหมายหัวหมด ไอ้พวกแดงโคปีบทั้งนั้นน่ะที่เลี้ยงเอาไว้นั่นน่ะ แล้วเป็นไงเสร็จเจ้าไหม
อืม
มึงเคยแหกตาดูกันบ้างไหม ก็ไม่เคย นี่ต้องมานั่งขุดขนาดนี้เลย
อืม
คนเราเนี่ยนะ คำว่าหงี่เนี่ยแปลว่าคุณธรรม
อืม
มันก็ต้องคิด คิดไม่ได้ก็ต้องคิด เพราะตอนมึงคิดไม่ได้ มึงก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งในวิชาตรรกศาสตร์หรือ logic มันเป็นประพจน์ statement T แล้ว F นะ ถ้า T แล้ว F ก็ต้องเท่ากับ T เข้าใจไหม
อืม
เออ หรือกูต้องสอนวิชาคณิตศาสตร์ม สี่ พวกมึงใหม่ด้วย
<laughs> ผมตกตั้งแต่มสองแล้วพี่
และหรือแล้วแต่ อืม วันนี้วิชาการหนักเลยนะเพราะไทยประดิษฐ์มาก็วิชาการ
อืมอืม
<laughs> โอ
เมื่อกี้มูเตลูหน่อยหนึ่ง
้
อืม
นะฮะ
จะไปห่วงจุ้ยอะไรนะห่วงซุย
เราก็นั่งฟังกันยาว
ฮวงซุยฮวงซุยไอ
ห่วงซุยรอ
ๆนะ
เออเออรอรอแปดไอ
เออ
แล้วไอ้ยห่วงซุยมหิดลกับ
นะ
เออ
รอห้ากับ
อืม
อืม
ชุมพร
แล้ว แล้ว แล้วมี แล้วมีเรื่องหนึ่งนะ อ่า วิทยาศาสตร์ ตอนที่ไปรื้อเอาศพนางซูสีไทเฮาขึ้นมาเนี่ย ในท้องไส้เขาอะ มันมีเมล็ดของแตงโมอยู่ แตงโมพันตอร์ปิโดอันนี้แหละ ไอ้ที่ไอ้สกุลเจ๊กแซ่เจียเอามาทำนี่ไง
เหรอ
เป็นแตงโมพันตอร์ปิโดถึงทุกวันนี้ไง
อ
อื
ื
ม
ม
มันมาจากนี่แหละ ให้รู้ว่าไอ้แตงโมพันตอร์ปิโดที่มึงกินอร่อยมาจากความชิบหายของคนที่ชื่อว่าเยโฮนาราเนี่ย แซ่เหยียนี่แหละ ในเมืองไทยมีคนแซ่เหยียนะ แซ่เหยียมาจากเยโฮนารา เป็นพวกสองแซ่นอกด่าน ไม่ใช่ฮั่นแท้
อื
อืม
ม
ขงเบ้งก็เหมือนกัน แซ่จูกัดนี่ไม่ใช่ชาวฮั่นแท้ๆนะ
อืม
เหมือน เหมือน เหมือนกับไอ้ซุนกวนอ่ะ ซุนกวนนี่ตาสีเขียวบ่งบอกเลยมีพวกเชื้อสายอุซเบก เป็นคนนอกด่าน
อืม
อืม
ไม่ใช่ชาวฮั่น
ครับอืม
อืม นี่ต้องให้ความรู้ด้วย เห็นมึงอะไรก็อิงจีนไง
อืม
อีสีจิ้นทางอ่ะ
ถางจิ้นพิง
เออ
ทางเส้นพิง
เออ ทางหรือเอาไปผิงด้วย เออ นะหรือเอา
อืม
เออ สักอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะ
ครับ
และอย่างหนึ่ง มึงลากพวกเนี้ยลงมาหมดเลย ทุนจีนทุนอะไรเนี่ยเต็มไปหมด ตอนเนี้ยประเทศเริ่มเปิด
เออ
คนจีนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอีกแล้ว
เออ
อืม
เออ แล้วมาตีกินธุรกิจเนี่ย เคยไปดูไหม แถวไอ้เนี่ย ไอ้ตรงที่มันจะทะลุจากไอ้ตรงอะไรนะ แถวห้วยขวางอ่ะ เดินเดินเข้าไปช่วงที่ยังไม่มีโควิดมา กูนึกว่ากูไปเดินอยู่แถวๆปักกิ่ง เทียนสิน
อ๋อตรงตลาดห้วยขวาง
เป่ยฮั่นอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เออ แบบ โอ้โห เฮ้ย นี่กูอยู่ปักกิ่งเปล่าวะ ไอ้ห่า เผอิญบรรพบุรุษกูเป็นเจ๊กกวางตุ้งอ่ะ กูไม่ค่อยถูกกับพวกจีนแมนดารินเท่าไหร่วะ
ว่าแต่สาวๆเดินแถวนั้นสวยนะ
เออเดินเดิน เออ สวยแต่แบบนมไม่ค่อยโตไง มีช่วงหนึ่งประเทศจีนเคยบอกว่าส่งเสริม
โอ้ยตาสอดตาแส
โอ้
ให้สาวจีนนมโต
จริงๆเลยเอ้ย ThaiPradap เนี่ยเออ
ยเว้ย
เออ นะ เออ ตายห่า นมไม่ค่อยโตนี่มันยุ่งอยู่เหมือนกันเนี่ย สาวจีนก็มีหัวใจนะ
เอ้ยเขาเดี๋ยวนี้เขานิยม
เหมือนเพลงของมิสคุลินน่ะ
เออ
มินิมอล
เออนะเออเออ
เออมินิมอล อ๋อมินิมอลนะ
เขาไปเน้นช่วงล่างช่วงบนเขาไม่ค่อยเน้นกันละมันเกะกะเออเออ
อ๋อ เจอมานีมณีวรรณเข้าไปล่ะคุณเอ๋ย
เออ
มานีกับบังดุลนี่ อื้อฮือ
อ่ะกลับเข้ามากลับเข้ามาปะโตเอ้ยจะลงข้างทางอยู่เรื่อยอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อา ๆ ๆเดี๋ยว ๆ ๆๆๆๆ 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 เออ เข้า
อืม
มา ๆ ๆก่อน
อืม
ทีเนี้ยเราอยากให้เอามาคิดอย่างหนึ่งว่า เมื่อกี้ผมฟังเจ๊อะไรนะ ที่อยู่แก๊งทะลุแก๊สใช่ไหม
อ่
อ่าเจ๊นก
แล้วก็
า
แดงแม่นกแดงอืม
น้องๆ เจ๊นกแดงนะ
อืม
คุณ คุณสังเกตไหมว่าเขาเปิดล่อคุณไว้หมดเลยนะ
อืมอืม
อืม
แล้วพวกคุณไม่เท่าทันเลยเหรอ ผมฟังผมนั่งใจหาย เออ ไอ้เหี้ยนี่มันล่อเหยื่อเข้าทุ่งนี่หว่า
อืม
อืม
เฮ้ย มึงตายห่าแล้วมึงจะ เฮ้ย
ไม่ตัว
มัน
พี่เจนกเขารู้ทันแต่เด็กๆนะมันไปลุยแล้ว
เออเด็กๆเออเออมันห้าอ้า
<laughs> มันล่ามไม่ได้
เออเนี่ย
ไม่ทัน กำลังขายของอยู่มันหนีกูไปหมดเลยยังบ่นอยู่เนี่ย
เนี่ย ไอ้พวกเด็ก ๆ พวกเนี้ย คือมึงเอาแต่เลือดร้อนอย่างเดียว มึงไม่ฟังผู้ใหญ่เลยอะ คือรู้ว่ามึง อ เมื่อกี้จุดพลุกันสวยงามเลย ตุ้ม ๆ ๆ ๆ รู้ว่าตำรวจกลัว แต่มึงรู้เปล่า เขา เขาล่อมึงเข้าไปน่ะ เขาเรียกอัก อุ อุบายอะไรรู้ไหมนั่นน่ะ
อืมอืม
อุยกายเจ็บตัว ยอมถูกโบยถูกตี
อืม
ทีนี้แหละเขาฟัดมึงกลับเนี่ย เขาเอามึงหนักเลย
อ๋อ
อืมอืม
ทำไมมึง โอ้โฮ ตายห่า
กลอุยกาย
มึงไม่เท่าทันเลยเนี่ย ยอมถูกโบยไง ที่ไหนได้เผาแม่งวอดหมดเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
เขาล่อเข้าไปเห็นไหม แล้วให้มึงไปทำเล่นการละเล่นเต็มที่เลย แล้วยังไปเสือกไปหวังดีไปจุดไล่ มึงจะไปจุดทำเหี้ยอะไร ก็เดี๋ยวจะยิ่งหาจุดอ้างมากระทืบมึงอีก โธ่ ตาย
ค่อยๆสอนสอนลูกหลานค่อยๆสอนลูกหลานเออลุงลุงก็เออค่อยๆสอนลูกสอนหลานแนะนำมันไปอืมอืม
เฮ้ย นี่นะ นี่นะ เอ่อ พี่ ThaiPradap แนะอย่างหนึ่ง
อืม
หาเวลาเอาหนังสือการวางแผนการรบเนี่ย เอามานั่งอ่าน ทำไมอเมริกาชนะฮิตเลอร์ เขาวางแผนรบกันยังไง
จะให้หัวหน้าหัวหน้านัดเนี่ยนะไปอ่านตำรา
หรืออย่างนี้ อ่าน โอ้ เราจะ โอ้ ตายห่า จะเอายังไงดีวะ
เขาจะเอาเวลาไหนไปอ่าน
เออวันวันมันก็ทอดขายทอดมันขายน้ำลำไยเนี่ยเออ
อืม มันมี Audio Book ไงล่ะจ๊ะที่ร
หนังสือ
อ๋
ักหูเอาไว้
เสียงอ๋อ
อ
ทำอะไรจ๊ะ
หนังสือเสียงอืม
เอ อ ที่หนังโป๊ Pornhub น่ะโหลดดูไปได้
เอ้ยกับมันลื่นลมต่างกัน
เออใช่ไหม
เออความบันเทิงมันต่างกันวะโถคุณก็รู้อยู่
อื
อืม
ม น้ององน้องเอียนี่ก็ต้องพกถุงยางนะ ดูท่าทางจะคึก
เอ้ย
เฮ้ย
เกิน
ใจเย็นเย
อย่าไปอย่าเพิ่ง
เอ
็น
เขี่ยบอลอย่าเพิ่งเขี่ยบอลอย่าเพิ่งเขี่ยบอลอืม
อ เออ ตายห่า ว่างๆน่ะ หานี่นะ อุบายหนังสือเลียดก๊ก เลียดก๊กนะ
อืม
ไม่ใช่สาม สามก๊กนะ
เรียกก๊ก
อืม
อ่านในเลียดก๊กให้ละเอียดยิบเลย เพราะมันเป็นอุบายที่ตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซาง มาเกิดเป็นยุคชุนชิวจ้านกัวจนถึงฮั่นโกโจ ปราบฉินสยบฉู่ ตั้งราชวงศ์ฮั่นไล่มาจนถึงเตียวเหยียงเลย
อืม อืม
มึงอ่านชุดนี้ให้หมดเลยสามเล่ม มึงไปหาซื้อมาอ่าน หรือมึงหา audio book ฟัง เดี๋ยวนี้มันมีลงอยู่ แล้วมึงนั่งจับใจความกันว่า อุบายแบบนี้คืออะไร
อ๋อ
เอาง่ายๆ ขงเบ้งพา พาฝ่ายกังตังไปดูการเก็บธนูของตัวเองการใช้ฤกษ์ยาม นั่นน่ะ ต้องรู้จักปัจจัยเวลา
อืม
ปัจจัยเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ทำไมอุบากองถึงลบแล้วหนีกลับพม่าได้ ฤกษ์อุบากองในหนังสือมนต์พิธีก็มี ใน Google ให้ search อ่าน ซึ่งเป็นเนื้อหาถูกต้องครบก็มี
อืม
ก็ใช้บ้าง
อืม
อุบากองเนี่ยนะ ผมจะบอกอย่างหนึ่ง เส้นเวลาที่มันลบออกมาแล้วอะ มันตกอย่างละ สองชั่วโมง
อืม
ยี่สิบสามนาที สอง สอง สาม แต่พอมันเป็นฤกษ์ที่เป็น ไอ้นี่นะ ฤกษ์เวลาที่เริ่มเป็นบ่ายโมงกว่า
อืม
มันเป็นสามชั่วโมงสามนาที ปัดเศษขึ้น มันเป็น มันเป็นสองชั่วโมงหกสิบสามนาที ปัดปุ๊บมันคือชั่วโมงสามนาที สังเกตตัวเลขไหม พวกเองไม่ใช่เด็กโง่
สองหกสาม
น้ารู้ หัวดี แต่อย่าเพิ่งฮึกห้าวซะจน เฮ้ย ไม่งั้นก็จะมีคำว่าฝึกกำลังพลทำไมอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
รู้จักปัจจัยเวลาข้อหนึ่ง ปัจจัยเวลาเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
พรุ่งนี้ก่อนที่มึงจะไปลุยกระทืบกับเขา เซิร์ชหาคำว่าฤกษ์อุบากอง แล้วนั่งอ่านความหมาย แล้วถึงใช้ฤกษ์อุบากองออกไปกระทืบ
อืม
ศูนย์หนึ่งอย่าพึงจร แม้ลานลอนจะอับปลาเงี้ย เฮ้ย เวลาปัจจัยนี้มันไม่ได้เว้ย ทำไงวะ อย่าเพิ่งออก ดูเห็นไหม ทหารตำรวจวันนี้ที่ออกมา มันให้โหรในวังดูให้นั่นน่ะ มีสั่งคำสั่งลงมานั่นน่ะ
อ๋อ
มันถึงไล่กระทืบ มันยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบก็มี เขาใช้ฤกษ์อุบากองเนี่ย เขามีการพลิกแพลงเหมือนกันนั่นหนึ่ง ยอมใช้ฤกษ์ที่เสียเปรียบ ใช้ฤกษ์กากบาท ยอมเจ็บตัวให้พวกมึงได้เปรียบ แล้วมาหักหาญกันด้วยฤกษ์อีกทีนึง ต้องเท่าทันปัจจัยแบบนี้ด้วย
อืม
อืม
อย่างเช่น วิเคราะห์วิธีการออกไปกระทืบ ตรงสามเหลี่ยมดินแดงที่เองออกไปแล้วเคยเผากันมาตั้งหลายครั้งเนี่ย มันตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ป่ะ เขาเรียกทางผีผ่าน เพราะมันมีวัดใหญ่อยู่สองวัด วัดตะพานหรือวัดทัศนสุนทริการามตรงนั้นน่ะ จุดหนึ่ง เอ็งรู้ไหมตรงนั้นน่ะ มันเป็นแนวคลองที่ข้ามมาเล็กๆน่ะ ตรงนั้นน่ะ ผีเปรตมันอาละวาดหนักขนาดไหนสมัยก่อนน่ะ ตรงที่เป็นแนวใต้ทางด่วนตรงนั้นแล้วมีคลองเลียบมาน่ะ
อือฮึ
กลางคืนแถวนั้นขนาดผ่านมาเป็นแปดสิบกว่าปีเกือบร้อยปี กลางคืนคนเขายังไม่เดินเลย ผีเปรตมันอาละวาด มึงรู้ไหมน่ะ
อืม
มันมีปัจจัยแบบนี้ด้วย อ่ะ ในเชิงมูเตลู
ครับ
มันเป็นห้าแยกจุดตรงนั้นน่ะ มันเป็นจุดศพผี
อื
เออ
ม
เข้าใจหรือยัง
อืม
อะฮะ
ไอ้ตรง ไอ้ตรงที่มันข้ามมาเป็นคลองเล็กๆเห็นไหม แล้วมีโรงแรมอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วโค้งเข้ามาตรงนั้นน่ะ ซับคลองตรงนั้นไล่เข้าถึงสะพานนั่นน่ะ มันเป็นทางผีผ่าน
อืม
เพราะว่าอะไรหนึ่ง มันมีแนวสะพานเล็กๆตรงนั้นที่เลาะเข้าไปข้างในตรงนั้นอีก ทีหนึ่ง ที่เป็นที่ของคุณหลวงหรือคุณพระอะไรตรงนั้นน่ะ เล็กๆอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปดูไปอ่านดูสิ อันนี้ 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 อันนี้ไม่ใช่แบบไทยประดิษฐ์ อันนี้แบบไทยประดับ
อือ ๆ ๆ ๆ
ต้องรู้อย่างนี้ด้วย ถ้าเองรู้ว่าตัวนี้ผีผ่านข้างขึ้นข้างแรม สอง รู้จักใช้เรื่องอุบากอง สาม มองอุบายวิธีที่มันล่อคนน่ะ แล้วรู้ว่าเขาก่อน พอเวลาเองยกมา ไอ้ตอนที่เขายกกำลังพลมาเขาใช้เวลากี่โมง เรารู้เลิกเขา เราเอาเลิกเราน่ะไปข่มเขาได้
อืม
เออ ต้อง คือต้องใช้อย่างนี้
อืม
นะ ไทยประดับถึงบอกไงว่า อุบากองมันมีเลิกประจำวันในเล่มมนต์พิธีที่เราดูกันทั่วไป แม้แต่ไอ้ขนาดเลิกประจำวันนะ ไอ้เสี่ยโอยังพังเลยนะที่ไปพระธาตุอินแปลงน่ะ
อืม
อืม
ไม่เห็นเหรอ
อืม
นี่แค่เลิกประจำวันนะยังพัง ถ้าใช้เลิกที่เป็นอุบากองข้างขึ้นข้างแรมยิ่งหนักเลย ยิ่งแรงยิ่งดีด้วย
อืม
ไปหาอ่านดูได้เดี๋ยวนี้ใน Google มีคนเอามาลง อ่านง่ายใช้ง่ายเข้าใจง่าย
อืม
แต่อย่าใช้พร่ำเพรื่อ เลิกพวกนี้มีอาถรรพ์ในตัว
อืม
ครับ
ใช้อย่าใช้พร่ำเพรื่อ
ครับ
มันจะหลอนเวลา
ครับ
อืม
คิดว่าเลิกเวลานี้ใช่ปุ๊บ
ไทยประดับครับ โทษครับวันนี้ขอสั้นหน่อยเลยอีกเยอะอีก
อ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะได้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 
อีกพี่น้องเรา
เออ
ได้ได้เอาสั้นๆนะอ่ะ
เยอะเออเอาสรุปสรุปให้นิดนึงนะครับโทษทีโทษที
สรุปหนึ่ง
อืม
หาอุบายเลียดก๊กสามก๊กมานั่งอ่านใหม่ เป็น audio file ก็ได้ สอง
อืม
ต้องเท่าทันฝั่งตรงข้าม เพราะเขาใช้เรื่องไสยศาสตร์ด้วย สามหาเรื่องอุบากองที่เป็นฤกษ์ประจำวันและฤกษ์ข้างขึ้นข้างแรมมาใช้
อืม
สี่ ถ้าผู้ใหญ่เขาเตือนอย่าเพิ่งออกไป
อืม
ห้า
อืม
อย่าสร้างปัจจัยรุนแรงก่อนที่เขาจะใช้ปัจจัยรุนแรงกับเรา
อือฮึ
อืม
แค่นี้แหละ
ครับ
จะได้ไม่เป็นเหยื่อเขา
อืม
อะฮะ
ถ้าเขาทำรุนแรงก่อนกับเรา เราจึงใช้พลุใช้ประทัดแบบนี้
อืม
อา
ได้เลย
อืม
อา
แล้วอย่าไปจุดเป็นกองพงกองเพลิงไปอย่าไปหวังดี เ
อืม
อืม
ขาหาข้ออ้างเขาเล่นกระทืบเราได้เลย